สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาพ่ออ้วนนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะพ่ออ้วนให้วิ่งสามนะคะมา หกสามนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าพ่ออ้วนจับคู่ให้บ่เข้านะคะคุณผู้ชมมาแต่เลขวิ่ง เอามื้อนี้มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าพ่ออ้วนจะเดินทางให้ตัวใดนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน มากับบ่าวเฒ่าค่ะเพิ่นกำลังมา สวัสดีค่ะ คุณแม่เฮ็ดอีหยังน้อ
เก็บดอกไม้จ้า
อ๋อบูชาบ่แม่
จ้า
จ้าพ่ออ้วนมันก็นอนอยู่พุ่นล่ะค่ะผู้ชมมื้อนี้ท้องฟ้าก็สีมืดครึ้มแหน่จักหน่อยนะคะ คือจังฝนจะตกนี่แหละ
ที่แล้วคุณแม่เพิ่นไก่พี่น้อง
บ่มีหรอกคือเอาใส่ลองมึง
หวานหวานนี่อันนี้สุกแล้วบ่แม่เนี่ย
สุกแล้วแต่ว่าบ่สุกคักกินได้แล้ว
ท่านนี่สุกคักพี่น้องโบมต้องโบมจักหน้อยพี่น้อง
หวี โอ้ยหวี
บ่เขียบเขาอีกกำ
หวีกินได้เลย
มาเคียบเขาอีกำ
อันนี้หวีกินได้แล้ว
เมี่ยงเมี่ยงกินรส
อืม
หวีกินได้
น้อยหนาเข้าอีกกำ
มารอบที่แล้วคุณแม่เพิ่นก็ฝากพี่น้องขอบคุณคุณแม่เพิ่นหลายๆอันนี้ใส่ถุงจะไปใส่ละแม่เนี่ย
ให้แม่ให้ลูกนะ
โอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ อันนี้แม่เป็นไง
ให้ให้เลย
แม่เพิ่นมาฝากมาตอนนี่
ให้ก่อน
เพิ่มแน่แล้วนะ
เอาไปเอาไปเอาไปโบมอีกแล้วแม่เนาะ
เออ เออบ่มจะคืนจะขึ้น
เอาไปโบมพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นว่าไปโบมเอาไปเขาเขาเรียกว่าเอาไปยังล่ะ
อืมจะขึ้น บ่มจะบ่มจะขึ้น
รอให้มันสุกนะพ่อนะ
เออบ่มจะขึ้นซะก่อน
สวัสดีครับพ่อ
เอาวันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้สดใสขึ้นอยู่พ่อมารอบนี่เนาะ
ขึ้นมา โอ้ยเออแม่นอยู่
อ้วนขึ้นอยู่พ่ออ้วนขึ้นอยู่
อ้วนจังว่าเออ
เออ
ใกล้
คือ
ใช่ล่ะ
ใกล้จะได้เป็นพ่ออ้วนแล้ว
นี่พี่น้อง
มันบ่เข้าไปโอ้ย
มาอยู่พ่อมาอยู่สามนี่สามศูนย์
เอา ที่ เออ
สามแปดสามเก้านี่กลับหัวขึ้นมาพี่น้อง
อืม อืมคืออยู่
<laughs> บ่เขาได้อพี่น้องเด้อนะครับกะ
บ่เข้า
เว้าตามเท้ากลับเก้าเป็นห้กกับเป็นสามพ่อเพิ่นก็อยู่
โอ ย อืม อืม
แต่ว่าพ่อเพิ่นเด่นหลักสอง
นี่นักสองแล้ว
นะครับ มาตัวร่องมาสามเลขวิ่งพ่ออ้วนก็ถือว่าแม่นอยู่แอบ
ร่องมามาสาม
นะครับ
บ่เข้าบ่เข้าจับคู่เออบ่เข้า
จับคู่บ่เขา อ่าจับคู่บ่เขากับบ่เขานะพี่น้องเนาะ
อืมบ่
เออแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่า อ่า อยากเห็นเลขวิ่งพ่ออ้วนพี่น้อง
โอ้อยากเห็นอีกติ
อ่า
โอ้ย
นะครับลางคนผู้เพิ่นมีเลขติดแม่นๆเพิ่นก็จับใส่เลขวิ่งเลขเด่นพ่ออ้วนพี่น้อง
โอ้ อืมอืมแม่นแม่น
อ่า จับมาคือเก่าเดี๋ยวงวดบ่มาพัน
อืม
เข่าของพ่อเพิ่นเด้อ่า
ว่ากันบ่หาเห็นเขาก่อนมันมาบ่เขาเอ้า
เออ ใส่ละพ่อใส่ละ
มึงอีกก็นี่
มาเบิ่งดูล่ะพ่อมาเบิ่งดูล่ะ
มันสิเป็นในบาดนี่
อืม มาเบิ่งดู
เนี่ย
ให้ เอฟ ซี เบิ่งดูจะเป็นจังได
เนาะบัดนี้คือสูงสุดเลยเขา
ฮะอ้าวบาทนี่
เก้าแปดกับ
แปดกับเก้าที่พ่อ
แปดกับเก้าแล้วบาด
แปดกับเก้าได้อพี่น้องเด้อหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพ่ออ้วน
โอ้ อืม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 
นะท่านผู้ชมเป็นแนวทางพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจคือเบาเทาว่านะครับจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน หรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่เลขวิ่งพ่ออ้วนเด้อพี่น้องเด้อแปดกับเก้า
อืมแล้วก็แปดกับเก้า
หลักแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปด
อืม
หลักเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า อ่าแปดกับเก้า พ่อ
อืม
ว่า
อะไร
ตัวใดละเด่นแปดกับเก้า
เด่นสามสามแปดบาทนี่ สามเก้าสามแปดเลยบาท
สามแปด
เออสามแปด
แล้วก็เก้ากับแปดตัวใดเด่นกว่ากัน
หน่วยมันแปดเท่านั้นเนาะ
เด่นหลักแปด
เออเด่นลักแปด้
โอ มักหลักแปด
เออลักแปด
อ่า มักหลักแปดนี่พ่อเพิ่นกระจ้องพี่ละพี่น้อง
แปด เอาสามแปดเลย
<laughs> วงสามแปด
เออสามแปด
ให้เน้นหลักแปด
เออล่าง
อ่าหนึ่งแปดสองแปดสามแปด
เออเออ
เน้นสามแปด
เออนี่ลักลักแปด
พ่อ พ่อ สามตัวเอาหลักร้อยเอาตัวใดใส่เอาตัวใด
สามตัวบ่เอาศูนย์ศูนย์
ศูนย์ใส่
ศูนย์สามแปดบาทนี่เออศูนย์สามแปดนี่
ศูนย์สามแปด พ่อหันมาพี่พ่อผมถามนี่
นี่บ่ เนาะเนาะ
ถ้าเก้านี่เน้นคู่ใดถ้าเก้าเนี่ย
เก้า
เออ
เก้าก็เก้าหนึ่งนี่แหละหนึ่งเก้านี่นะ
เน้นหนึ่งเก้า
เออนี่หนึ่งเก้า
เอาศูนย์ใส่ศูนย์หนึ่งเก้า
เออศูนย์หนึ่งเก้า
อ่าหลักร้อยเอาศูนย์ใส่ <laughs> เออเอาพี่น้องหลักร้อยศูนย์
หลักร้อยหลักร้อยศูนย์เด้อบาท โอ้ยวันก่อนเอาเจ็ด เอาเจ็ดแปดจังบ่นี้เนาะ
มันมันสลับเด้พ่อ
ฮะ
เดที่แล้วนี่แปดไปหลักร้อยแปดมาอยู่เด้
มันบ่นี้ดิ เออ เออมาอยู่
แปดไปหลักร้อยเออ
สลับกันนั่นแหละแต่ว่ามัน
เออ เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวยังไงให้เด้อนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับเขียนตัวยังไงให้นะครับพ่อพ่อ
อืมเอาเอาเอา อืมอันใด
มักแปดเนาะ
มาแปดรอบหนึ่งแปดอืมแปด
อ่าพ่อมักแปด อ่า สัตว์พ่อ
อืม
สัญจรนี่เก้าเด้อ
เขามาเก่าดี
<laughs> สัญจรนี่พี่น้องงวดนี่
เก่าอาจจะมาสิเออมา
อ่าเก้าอาจจะมาแต่ว่าเก้าเป็นตัวร่องพี่น้อง
เอาลองไว้เออลองไว้ลองไว้เก้าเออลองไว้เออเออ
ถ้าเก้านี่มักหนึ่งเก้า บ่ได้มักสามเก้าบ่พ่อ
สามเก้าที่
แต่ว่ามักหนึ่งเก้า
เออ มักหนึ่งเก้าแม่รอบนี้
อ่าพ่อเพิ่นมักหนึ่งเก้าเอ้าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
อืม อืมเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละ
นะครับผม
อืม เออ อืมเดี๋ยวมันจำแม่นนี่นะ <laughs> หลักร้อยชุดเออชุด
อืม
เออ เป็นไง เออเน้นที่แปดนี่แหละ อืม ไปบาทนี่
อืมเอาว่านะ มักแปดเล่นบ่พ่อ
เออมาแปดเลยรอบนี้
อืม
เก้าท่านเห็นมาหลายเที่ยวเนาะ
อ่า อืม
แต่ว่าอ่านว่าเนี่ย
ครับ
ลองไว้ฮะ
เอาท่านผู้ชมนะบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อ
อ๋อลองไว้เออลองไว้ เออลองไว้
นะครับเอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะพ่ออ้วนพี่น้อง
อืม อืมพอเป็นแนวทางวิ่งอืม
อ่า หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออวิ่งแปดกับเก้าอืม
ครับพ่อ
อ่าวิ่งแปดก็
หลักแปดมีตัวใดนะพ่อ
นักแปด หนึ่งแปดสองแปดสามแปด
ครับ
เน้นที่สามแปดเออเออเน้นที่สามแปดเออสุดลีไว้
เน้นที่สามแปด หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะพ่อเนาะ หรือผู้ใดบ่มักที่พ่อเพิ่นจับให้หาตัวมาใส่แปดแต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นหลักแปดเก้ามีเก้าใดแน่พ่อ
เออหาศูนย์ใส่แปด เออเออเออ เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าตัวกับสองเก้าสามเก้านี่ละ
หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า
ลองไว้เออลองไว้เออลองไว้
ตัวร่องไว้ลักเก้า
เออแล้วก็ห้า
แต่มักหนึ่งเก้าแม่นบ่พ่อถ้าเก้า
เออ เออขาละเก้ามักหนึ่งเก้า
อ่า สามตัวตัวได้พ่อสามตัว
สามตัวศูนย์หนึ่งเก้า
ครับ
ศูนย์ สามแปด
อ่าพี่น้อง
นี่ เอา
ผู้ใดมักตัวอื่นก็เอาศูนย์ใส่ได้อพี่น้องเด้อพ่อคนว่าเอาศูนย์ใส่
เออนี่ตัวคัก เออศูนย์ใส่
ศูนย์ใส่พี่น้องหรือจะแปดสามศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
อืมเออนี่ละ
ก็สลับเอาแต่ว่าพ่อเพิ่นเด่นพี่น้องเลขเด่นเลขวิ่งพ่ออ้วนนี่ถือว่าแม่นได้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าแม่น
รับเอา กับเก้าเออแปดกับเก้าลอง
อ่าถ้าบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับให้นี่นะครับเลขติดพ่อเพิ่นหนึ่งสองสาม
เออเอาเอาไปกินเลยแปดกับเก้านี่
หาตัวอื่นมาใส่ถ้าบ่มักหนึ่งสองสามนะพ่อเนาะ
เออเอามาใช้กัน อืมน่าก็บ่มัก
เออหาตัวอื่นมาใส่อืม โอ้ พ่อ
ว่าจ้ะ
สามแปดนี่มาคักเลยเนาะ
มันคักอยู่
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องสามแปดกับหนึ่งเก้าได้อพี่น้องเด้อ
โอ้เออเออเออ เออ
สามตัวนี่ศูนย์สามแปดเท่ากับหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเผื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่
สามตัว เออ เออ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 ศูนย์ศูนย์สามแปดนี่
หาได้โชคใหญ่นะพ่อเนาะ
เออสูงใหญ่ห้ามันมาเหมือนบ่ตก
อ่า ฝนตกมาทั้งบ้านเฮามือสองมือนี่พ่อ
เอ้าคือบ่เห็นตกว่ะครับ
แต่มือนี่เป็นครึมๆอยู่เด้
เออเออเป็นคือมีสิจะตก
เออมือนี่เป็นครึมๆอยู่
อืมคืนหนึ่งเมื่อคืนก่อนเนี่ยมันโอ้ยย่อยพอแป๊กมันก็
อ่า แม่นบ่พ่อ
ก็พอสิ
ฝนห่างไปหลายมือพี่น้อง
อืมบ่พอสิเปียก
ฝนห่างไปหลายมืออยู่หน้าไอ้หน้าพี่สาวหน้ายายจอยเริ่มแห้งแล้ว
ห่างไปหลายมื้อ
หลานว่า เพราะว่ามันหน้ามันจะอยู่สูงแน่พี่น้องแต่หน้าภูกันอยู่ต่ำเพิ่นก็มีน้ำฝาย
แต่ ห่างห่างไปหลายมื้อแต่ว่าบ่แดด
บ่แดด
เออครึ้ม
เป็นครึมๆอยู่
เออครึ้มอยู่
หังฝนหังบ่ค่อยตกแห้ง
ฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกพี่น้อง ยามบ่ตกก็ห่างไปหลายมือเด้พันยามตกนี่โอ
อืมโอ้ยหลายมื้อ้
ยเล็งเอาว่าซั่นพี่น้อง
ยามตกห้วย
เออ
อืมบ่ตกหลายมื้อเอ้าเอา
เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับพ่ออ้วน
นี่ละ อืมพอเป็นพอเป็นแนวทางอยู่ดอก
นะครับ อ่าผู้ เอฟซี
เอา
ผู้เพิ่นถามก็มีหลายพี่น้อง
เออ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 
เอฟซี พ่ออ้วนก็ได้ผู้เพิ่นถามไปหาพ่ออ้วนในเด้อ นะครับตามมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อเพิ่นคือเก่าพี่น้อง งวดจับคู่เขางวดบ่เขาก็มีบ่เขาฮักก็ว่าบ่เขาพี่น้องแต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งเดินดี
เออว่าเขาว่าว่าเขา
นะครับงวดนี้พ่อเพิ่นว่าเลขเด่นเลขวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เก้า
อืม แปดกับเก้าเนี่ยที่แปดที่เก้าเนาะนำเข้าไป
อ่า อ่า ผู้ใดมักลักเก้าก็ตามนี้นะพ่อเนาะ
เออตามนี้ละ
เลขวิ่งอ่าแปดคือหนึ่งแปดสองแปดสามแปดพ่อเพิ่นมักคักๆคือสามแปด
อืมอืมอืม เออสามแปดแล้วก็
เก้านี่ตัวร่องเพิ่นว่าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าถ้าผู้ใดมักเก้าหนึ่งเก้า
เออ เออสามแปด
สามตัวศูนย์สามแปดศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
อ่า เอาคุณนะคุณแม่มาให้อีกแล้วพี่น้อง คุณนะ
มาเอาเขียบ
คุณแม่มาตื่มให้อีก
มาเอาเขียบมาถึง
มาเกียบพี่น้อง
อ๋อ
นะครับ เอฟ ซีอยู่ไกลเด้นมาเกียบ
ได้ได้ ได้กินน้ำเขียบ
มาเกียบเขาอีกกำ นี่แม่นี่แม่เพิ่นให้กินที่ท่านผู้ชมนี่พอดีกิน
กินเลย
เล็กบ่หลายนี่ต้นมัน
บ่มีนอน
ของฝากของตอน
เออบ่
ปาด
<laughs> คุณแม่เพิ่นบ่เขียบตอนให้เนาะ
มีนอน กินเลย
คุณแม่เพิ่นเราบ่ได้
แม่น
เอา
กินซื้อดิต้น
จังใดกะ
โอ้นำนำไปเบิ่งต้นมันเถอะ
ขอบคุณพ่ออ้วนนะคะขอบคุณเด้อค่ะพ่ออ้วนค่ะให้โชคให้หมานนำกันเนาะคะ
เออขอบคุณเออเออหวัดดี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 
ค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้
ขอให้สุขสมานเด้อ
ค่ะสาธุค่ะพ่ออ้วน ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ